ก็วันนี้ ผมก็จะเอาผลระเบิดตื่นเนี่ยไปล่าเจ้านะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะก็เหมือนพี่จะเห็นโปรนะพี่รอดมาก่อนนะพี่ว่าพี่ยินแบบนี้มันมานี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ยไอ้โปไอ้โง่ไม่ได้แดกกูหรอกเดี๋ยวโดน
มีใครกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ไหม ต้องร้านนี้เลย Snow Shop บริการกดผล Blox Fruits และ King Legacy rate แปด และยังมีบริการกด game pass rate แปด อีกด้วย และยังมีบริการกด map Anime Fighter rate แปด และยังมีบริการกดเพชร All Star ด้วย rate แปด ด้วยนะ และยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass สุดคุ้ม ต้องร้านนี้เลย Snow Shop
เอาละครับทุกคนก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่กับผม KIMOJI อีกแล้วนะก็วันนี้ ผมก็จะเอาผลระเบิดตื่นเนี่ยไปล่าเจ้านะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะก็ ถามว่าไมค์พี่เนี่ยมีเสียงรบกวนใช่ครับทุกคนอันนี้คือไมค์หูฟังนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพี่จะเอาผลระเบิดตื่นกี่ skill วะตื่นไม่รู้ว่าพี่ทำไปกี่ skill น่าจะสาม skill นะครับสามหรือสี่ไปล่าเจ้านะครับ ผมเอ้ยเขาทำอะไรกันทุกคนเห็นพวกนี้ปะไหวปะวะต้องลองกับคนดูเซิร์ฟ ping เอ้ยทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาดีกว่าแน่ฮาคิราชันไอชิบหายฮาคิราชันไม่นะไม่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  ping อู้ ping แดกนะครับทุกคนอะไรวะเนี่ยไอ้นี่มันจะเอากับผมวะผมต้องมีงานกลับมาละดีอะไอเซิร์ฟเป็นไรเนี่ยไอเซิร์ฟ ping ทุกคนไปเลยเซิร์ฟ ping นะครับทุกคนอะไรครับเนี่ยโอ้โหอดเลยโอเคทุกคนไปล่าเจ้ากันเลยนะครับผมเอาละครับทุกคนเจ้าเกิดแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มากับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็หนูตะเภาสายพันธุ์ใหม่นะครับทุกคน ที่ <laughs> มันตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ช่างมันเถอะนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวงั้นเราลัดไปตอนเจอเจ้าเลยนะครับก็เสียงพี่อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ใช้ไมค์หูฟังนะครับโอเคไปกันเลยมาถึงแล้วนะครับทุกคนมารอบนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะใช้ผลระเบิดกับหอกคาตาคุริเอ๊ะมันคุ้นๆเปล่าวะเอ่อน่าจะไม่คุ้นนะครับโอเคผลระเบิดตื่น skill แรกนี่เป็น skill ต่อยแล้วก็ตามด้วย skill C นะครับผมแล้วก็ skill V เป็นการระเบิดตัวนะโยนไปแบบนี้โดนเออเน้นๆแต่ damage มันเบาไปนิดนึงนะสำหรับพี่นะโยนไปอีกทีโดนนั่นน่ะใครว่าไม่โดนนะจังหวะนี้เด้งแม่นๆลากหัวไปลากตัวดิไม่ใช่ลากหัวอีรอบหน้าเอาผลระเบิดไปลากหัวทุกคนว่าไงบ้างวะเอ้ยกูละไม่ได้แดกพี่หรอกน้องไม่รู้ว่าน้องเขาแอร์หรือเปล่านะเอ้ยน่าจะแอร์นะครับทุกคนโอเคปล่อย skill ไป skill Z โดน skill X แล้วก็ skill C จังหวะนี้ skill V โอ้โหลิ้นพันไปหมดแล้ว skill ไหนก็ช่างมันเถอะนะครับทุกคนเอาเป็นว่า โหดนะครับผมผลระเบิดอะอยู่มันอยู่ที่คนใช้ดิทุกคนโอเคงั้นเรารับไปตอนเจ้าใกล้ตายเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมทุกคนเจ้าก็ใกล้ตายแล้วนะปล่อยระเบิดไปนี่โดนเหมือนจะโดนนะครับทุกคนจุกออกมาก็พี่ก็ตีนานอยู่นะทุกคนแต่ก็ว่าพี่อู้ยังไม่ได้อู้นะครับผมแค่พี่ไม่อยากให้แบบ ให้ดูตอนที่ตีมันยาวเกินไปนะดีกว่าทุกคนเบียดกันนะครับโอเคปล่อย skill Z ไปนี่โดนแล้วก็ปล่อย skill C จุกออกมา ปาระเบิด Z ไปเออตายแล้วนะครับอืมได้มาสิบเก้า candy นะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวลูกโป่งน้ำ bug เหรอโอเคช่างมันนะ มาดูกันว่าได้ tier อะไรจังหวะนี้ โอ้โห tier หนึ่งงั้นเราจะขอลีลาเปิดเป็นคนสุดท้ายนะอะไรไอ้หนูไอ้หนูตะเภาไปเปิดก่อนพี่เลยน้องเดี๋ยวพี่เปิดเป็นคนสุดท้ายนะทุกคน มาไม่ได้เปิดคนสุดท้ายนานแล้วขอได้ของดีหน่อยเถอะ จังหวะนี้อืมเกียร์ล้วนๆนะทุกคนได้ผลสายฟ้ามาทุกคนโอเคครับทุกคนไปเจ้าต่อไปกันเลยนะ โอเคครับทุกคนเหมือนเซิร์ฟนี้เจ้าจะเกิดนะโอเคไปตีเจ้ากันเถอะนะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮียอะไรวะน่ะเฮ้ยไอ้เฮียโปไม่ใช่ป่าวะทุกคนไม่แน่ใจวะเฮ้ยเดี๋ยวหู top หนึ่งด้วยค่าหัวสองแสน ไอ้มันใช่ป่าวะทุกคนด่าโปแม่งเลยด่าแฮกนะครับทุกคนไม่แน่ใจนะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่จะลองอีกทีหนึ่งนะจะออกไปแล้วก็รอรอมัน warp มา มารอบนี้เป็นหนูทดลองเองเลยนะเดี๋ยวพี่จะยอมเสียค่าหัวนะครับทุกคนมันจะมาไหมอุ้ยนี่ไงมาแล้วอ่า ไอโป ได้ดูชื่อมันนะครับทุกคนช่วยกันส่งให้แอดมินเกมด้วยนะแบบ warp มาใส่หน้าพี่เลยเอาไปอีกแล้วนี่นะครับทุกคนอย่าว่าพี่แบบอะไรนะมันเป็นโปรจริงนะเดี๋ยวพี่จะไปใส่เดี่ยวกับมันนะทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอด่ามันก่อนนะ มาทุกคนรอบนี้พี่เตรียมใจมาละพี่พร้อมสละชิปมันมาละจังหวะนี้เอากดกด skill ไม่ติดนี่กระทืบพื้นไปเอาเซิร์ฟ ping นะทุกคนเอ้ยนี่มาตามไม่ใช่ละไม่ใช่ละเอากระตุกกระตุกเอาชิบหายเอาเซิร์ฟเป็นไรเนี่ยเอา นี่ไงโดนโดนคือ ตายเลยชิบหายทุกคนก็อย่าลืม report มันด้วยนะครับผมชื่อก็ตามนั่นแหละนะโอเคทุกคนไปเซิร์ฟอื่นกันเถอะปะ ก็เอาล่ะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่จะมาเป็นผู้ให้บ้างนะครับหลังจากที่น้องๆให้กำลังใจพี่มาในการกดไลค์นะเดี๋ยววันนี้พี่จะมาแจกผล เอฟ ซี ในเซิร์ฟนะครับมา ผลมังกรด้วยนะทุกคนพี่ได้พิมพ์ไปแล้วว่าพี่จะแจกนะครับนี่ผลมังกรนะนี่เลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่นับหนึ่งถึงสามพี่จะโยนนะครับผมแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็โยนลงมานะ โอเค หนึ่ง สามเออสอง หนึ่ง ไปแล้วจังหวะนี้ใครได้ก็เอาไปเลยอู้หูทิ้งไปแล้วปุ๊บอุ้ยเหมือนจะมีคนได้แล้วนะทุกคนโอเคก็ยินดีกับน้องคนที่ได้ด้วยนะครับหลังจากนี้ก็ใครที่อยากพี่แจกผลอีกก็ฝากกดไลค์พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอพี่ในเซิร์ฟเดี๋ยวพี่แจกผลนะครับโอเคทุกคนไปล่าจ้ากันต่อเลยไป โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราแจกผลมาแล้วนะเมื่อกี้ก็ลืมกดอัดคลิปนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่คิดว่าเราทำบุญไปแล้วนะจะได้บุญนะครับเออแล้วน่าจะได้ tier สามนั่นแหละนะโอเคปล่อย skill ไปนี่ skill X skill C แล้วก็ตามด้วย skill Z นะครับผม skill ระเบิดตัวนี่เราก็ต้องไปใช้ใกล้ๆนะครับไม่งั้นมันจะไม่โดนนะทุกคนโอเคจูขึ้นมาก็หลังจากคลิปนี้ลงไปทุกคนอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับถ้าคลิปไหนไลค์เยอะเอ้ยคอมเมนต์ไหนไลค์เยอะแล้วคนแบบไปดูเยอะแล้วก็แบบไลค์เยอะๆก็เดี๋ยวพี่จะทำตามคอนเทนต์ที่น้องๆโหวตกันนะครับก็อย่าลืมโหวตให้พี่ด้วยนะโอเคทุกคนหรือว่าน้องอยากเอ้ยหรือว่าน้องๆอยากดูเอ่อไอ อะไรว่าชูรสก็เดี๋ยวพี่จะเอาน้องชูรสมาทำคลิปให้นะแต่ว่าไม่มีใครอยากดูหรอกมั้งโอเคทุกคนมาพูดมากแล้วจังหวะนี้ จุออกมาปล่อย skill Z ไป skill X นี้แล้วก็ตามด้วย skill ตกน้ำไปชิบหายจุขึ้นมาก่อน จุขึ้นมาแล้วก็มองแล้วก็ปา Z ไปเออต้องแบบนี้ จุขึ้นมาแล้วก็ปล่อย skill C ไปจุออกปีขึ้นบนฟ้าก่อนนะทุกคนหามุมดีๆก่อนนะมุมนี้น่าจะได้นะครับเอ๊ะหรือว่าไม่ได้ปะ ได้แหละนะทุกคนปล่อย skill Z ไปดีเน้นๆปล่อย skill X เออจูขึ้นมานะก็อยู่ที่สูงไว้นะเดี๋ยวมีคนไล่ฆ่านะครับโอเคทุกคนงั้น ลาไปตอนเจ้าใกล้ตายเหมือนเดิมนะครับผมไปกันเลย เอาละครับทุกคนรอบนี้เจ้าก็ใกล้ตายแล้วนะแต่รอบนี้จะไม่เหมือนรอบเมื่อกี้นะครับเพราะว่ารอบนี้พี่จะลองเปลี่ยนใช้ดาบรอกับผลระเบิดนะครับไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะเดี๋ยวพี่หาจังหวะก่อนนะครับโอเคปา X ไปนะครับตามด้วย Z อืมไม่โดนไอชิบหายทำไมไม่โดนวะตามด้วย Z อีกครั้ง นี้น่าจะไม่โดนอีกแล้วนะทุกคนระยะมันไม่ถึงหรือวะหรือว่ายังไงวะทุกคน ปาไปทีเช็คความแน่ใจโอเคระยะมันไม่ถึงนะครับทุกคน มางั้นเอาแบบนี้นะแต่พี่จะใช้ combo เกียร์นะครับทุกคนคือ combo ดาบรอกับผลระเบิดนะเดี๋ยวพี่หาดาบรอแป๊บนึงอยู่ไหนวะ นี่ไงอยู่นี่มาถึงปิดฉากแบบพระเอกลำดาบนี่นี่นี่โดนปะวะไอ้น่าจะโดนนะครับทุกคนโอเคอืมเจ้าตายแล้วมาดูกันว่าพี่จะได้ tier อะไรนะ ก็อุตส่าห์แบบแจกผลทุกคนไงเผื่อได้ผลมังกรจะได้เอาไปแจกต่อนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ผลมังกรดู tier กันแล้วอุ้ยอุ้ยทุกคน tier สามเฮ้ยไอ้เหี้ย tier สามบ้าเดี๋ยวพี่จะใช้สูตรที่พี่ไม่ได้ใช้มานานนะทุกคนเปิดที่หลังนะจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไง เปิดออกมาอืมโอ้โหทุกคน แบบพี่จะเค็มนะครับ ได้ผลอ่า โอเปะนะไม่รู้ว่าคนอื่นเขาได้ผลอะไรกันบ้างนะครับทุกคนไอ้นี่ได้ผลแก๊สเหรอคนอื่นล่ะช่างมาเถอะครับโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วจ้าคิโมจิ คลิปจบแล้วคลิปจบแล้วพวกไม่มีใครรักไปหาหลับหานอนพี่ไปละฝันดีครับนอนๆครับอุ้ย